สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวัสดุปลูกเสน่ห์จันทร์ที่ผมได้ทดลองมาได้สักพักแล้วนะครับ เห็นว่ารากแล้วก็ใบของเขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันให้ได้รับชมกันนะครับ และ เสน่ห์จันทร์ที่เราจะนำมาปลูกในวันนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ซึ่งเสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็ตอนนี้ราคาก็จัดว่าแพงอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือ ผสมวัสดุปลูกกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือดิน ดินก็ สำหรับดินก็ใช้ดิน ใต้ต้นไม้เลยนะครับ ส่วนที่สองใบก้ามปูนะครับ พวกนี้เรายังไม่ทำการหมักนะครับ ผมใช้แบบสดๆได้เลยนะครับ ชนิดที่สาม ใบไผ่นะครับ เหตุผลว่าทำไมถึงใช้ใบก้ามปูใบไผ่เพราะว่าใบก้ามปู มีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชสูงนะครับแล้วก็ใบไผ่ ถ้าหากว่าเราไปเก็บใต้ต้นไผ่มาแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเชื้อของจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มานะครับซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะครับจะไป ทำให้รากของพืชไม่เน่านะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ ใบสะเดานะครับใบสะเดาจะมีแบบหยาบกับละเอียดนะครับถ้าหากว่าแบบละเอียดที่เราผสมลงไปนี่ก็คือจะทำให้ พวกหอยเจดีก็คือหอยตัวเล็กๆนะครับที่จะ ถ้าหากว่าใครเคย ดูใต้กระถางแล้วจะเห็นว่าจะมีหอยตัวเล็กๆมากัดกินรากนะครับซึ่งนั่นก็คือหอยเจดีนะครับผมครับซึ่งใบสะเดามีความขมหอยเจดีจะไม่ชอบนะครับแล้วก็ จะไม่มายุ่งกับระบบรากของ ต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ ส่วนใบหยาบก็ ทำมาเพื่อ ให้ดินโปร่งยิ่งขึ้นนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือทรายหยาบครับ ตามด้วยทรายหยาบถ้าหากว่าใครไม่มีทรายหยาบก็อาจจะใช้เป็น พวกหินเม็ดเล็กๆก็ได้นะครับเพื่อทำให้วัสดุของเราโปร่งนะครับ เมื่อเราได้เสร็จทุกอย่างแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากคลุกเคล้าจนเข้ากันแล้วก่อนที่เราจะนำไปปลูกก็ต้องทำให้วัสดุปลูกของเราชุ่ม โดยการเติมน้ำลงไปนะครับแล้วก็คลุกเคล้าวัสดุปลูกให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบ เมื่อเราผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้ความชื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือปลูกกันได้เลยครับ สำหรับการจะปลูกเสน่ห์จันทร์ของผม ผมจะใช้ วัสดุอีกตัวหนึ่งรองก้นกระถางนะครับ ก็คือดินเผานะครับ ถ้าหากว่าใครไม่มีดินเผาอาจจะใช้ถ่านก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ที่เก็บความชื้นไว้ได้ดี แล้วก็ข้างล่างโปร่งนะครับ เหตุผลที่ว่าทำไมถึงใช้ดินเผารองก็เพราะว่าข้างล่างจะได้มีอากาศที่ไหลเวียน ปลอดโปร่งนะครับ ทำให้รากของพืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุที่เราใส่ลงไปจะได้ไม่รั่วตรงรูก้นกระถางนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือปลูกกันเลยครับ ถ้าจะปลูกให้ดีไม่ต้องกลัวมือเปื้อนนะครับ ปลูกไปได้เลยนะครับ และขั้นตอนสำคัญก็มาถึง นั่นก็คือการนำต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวของเราลงไปปลูกนะครับ จะเห็นว่าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวของเราตอนนี้ รากทะลุ ลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่ารากเดินดีมากเลยนะครับ เกือบเต็มกระถางละ สำหรับวิธีการปลูกเสน่ห์จันทร์ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะใช้วัสดุปลูกแบบไหนนะครับสำหรับผมแล้วผมคิดว่าการปลูกวิธีนี้ก็ได้ผลดีทำให้เสน่ห์จันทร์เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่อยากจะให้เพื่อนๆลองนำไปปลูกดูนะครับ ถ้าหากว่าใครยังไม่แน่ใจก็ปลูกกับเสน่ห์จันทร์ที่ราคายังไม่แพงก่อนก็ได้นะครับ ของผมผมคิดว่าสูตรนี้ใช้ได้นะครับ ผมเลยสามารถที่จะนำเสน่ห์จันทร์ที่มีราคาสูงๆมาปลูกในวัสดุปลูกแบบนี้นะครับ เพียงแค่นี้เราก็ปลูกเสน่ห์จันทร์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนมาดูนะครับว่าเสน่ห์จันทร์ต้นนี้จะ เติบโตสวยงามหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ และนี่ก็คือเสน่ห์จันทร์ที่เราใช้วัสดุปลูกนี้ทั้งสี่กระถางนะครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนมาดูนะครับว่า เขาจะมีการเจริญเติบโตไปในทิศทางใดนะครับ